อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็เพิ่งตื่นอาบน้ำท่าเรียบร้อยแล้ว กำลังจะออกจากบ้านนะครับ ไป บ้านน้องสาวนะฮะที่คลองสิบเอ็ด ไปรอเพื่อนที่นู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้องสาวเลยแล้วกันไป อ่าตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องสาวที่เรียบร้อยแล้ว รอเพื่อนๆมา นี่ครับสัมภาระ ทั้งเต็นท์ทั้งกระเป๋าทั้งถุงนอน สาว เฮียเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาเนาะ นี่ นะสาว โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นรถกันไป เพื่อนเพิ่งมาถึงบ้าน รอตั้งนาน ปลุกกูแม่งตั้งแต่ตีห้า
มิสเตอร์กิ
ครับผม นี่ ไปรถคันนี้กัน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่ปลายทางน้ำตกเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะแวะไหนก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเรื่อยๆนะ โอเค เจอกัน
เด็กเอาน้ำให้หน่อย
รอซื้อของครับ มึงจะไปปนินเหรอ
โลไหร่ครับประเด็น
เพียบเลย โอเค เดี๋ยวผมซื้อของก่อนละกันนะบาย
ลองงี้
เอาละครับ ตอนนี้ก็แวะข้างทางอีกแล้วนะฮะ เพื่อนแวะซื้อถ่านครับ แล้วก็ซื้อมะละกอฮะ
มีมะละกอขายไหมครับ
เดี๋ยวเราเจอกันที่ที่เราจะไปกางเต็นท์ครับ โอเคป้าย ถึงแล้วนู่นเพื่อนๆกางเต็นท์ก็อยู่ตรงนู้นรอละ เห็นปะ โอเค เดี๋ยวผมลงของก่อนแล้วก็ค่อยเจอกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย
นี่คนไทยเรียกโชฟาครับ แต่อันนั้นน่ะนุ่มมากเลยนิด โคตรนุ่มเลย
ว่าไงล่ะจ๊ะ
นุ่มมากอะแบบว่า
เดี๋ยวผมไปลงของอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเนาะ เดี๋ยวกางตรงกางเต็นท์อะไรเสร็จก่อน โอเค บ๊ายบาย ก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าวน้ำเลยได้ไหมวะ
เอาเลย
เออ
เหี้ยร้อน
ตอนนี้เพื่อนทำกับข้าวอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนทำกับข้าวอะไรมั่งวันนี้นะครับโอเคไป
ต้องมึงต้องถ่ายตอนตอนเสร็จแล้วเว้ย
อื ม อืม ไข่เจียวเราวันนี้ เอาแล้ว ไม่มีตะหลิวไข่ข้น
ไข่ไข่คน
ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินไปกับเพื่อน เดินไปหาทำเลน้ำตกข้างในนะฮะซึ่งเขาบอกว่าน้ำตกที่นี่สวยมากครับโอเคเราไปกันเลยดีกว่าเดินไปเรื่อย ซึ่งน้ำตกที่นี่ก็น้ำไม่ค่อยมีนี่ปกติตรงเนี้ยมันจะไหลลงเยอะผมดูใน YouTube นะ แต่เราก็สักพักก็จะเดินกลับแล้วขอนั่ง ชิวๆสักแป๊บหนึ่ง ก็เมื่อกี้ไปถามเจ้าหน้าที่มีสามมรกต นี่ครับ ทางเดินดีกว่าเมื่อกี้ผมบอกให้ที่ผมไปน้ำตกอะไรวะ น้ำตกอะไรวะคลองตะอินโอเค ไป สามมรกต จริงๆมันน้ำมันจะขึ้นสูงแหละเห็นไหม มันมีที่โหนด้วยแต่ว่าน้ำมันน้อย ผมไม่รู้โดดได้หรือเปล่านะ ตัวหาลำเลโดดอยู่ไป เดี๋ยวดิ เฮ้ยคุยกับบวนดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ครับก็ยังมีเพื่อนๆมีบังนั่งนั่งอยู่นะฮะนั่งกับเพื่อนก่อน บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เพื่อนๆมาคิดเกมเล่นกันนะฮะ
เดี๋ยวกูไปทายาก่อน
วันนี้ ต้องเฉลยด้วยเดี๋ยวมันขายด้วยดิ
แดง
เอาเริ่ม
เด็ดกว่าเนี้ย
สี่
ก็ของกูไงป่าน
ห้าเอ๊ะ
ใช่ สตรอเบอรี่ใช่ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ผลไม้
แล้วเข้าไปนอนก่อนเปล่า
บี
น้องพร้อมกูบี
ว้าอย่างนี้
ใช่เหรอ
ที่เพื่อนพูดผิด
ต้องเอาไว้นั่ง
โอ้ยเอาอยู่คนเดียว สี่
บี
นี่
บี
โอ้ มาเลยมา มา ไฟ
กำลังจะเตรียมนอนละ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ โอเค ทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นละกำลังจะเดินไป เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันครับ แล้วก็กินข้าว เมื่อคืนนอนดึกกันมาก ก็เพื่อนๆก็ตื่นมา มึงแปรง มึงแปรงนี่แปรงสีฟันฉีกหมดเลย โอเค โอ้ล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วกัน อืม ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยละ รอกินข้าว กำลังจะไปน้ำตกที่เดิมครับ แต่เพื่อนๆจะไปโดดน้ำกันตรงนั้น แล้วก็ กลับมา อาบน้ำอาบท่า เก็บเต็นท์ แล้วก็เดินทาง ไปที่อื่นต่อครับ เดี๋ยวเจอกันที่ สระมรกตเลย บ๊ายบาย สดชื่น ปิดหน่อย ปิดอ่ะปิดอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย การที่ผมได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ เป็นการพักผ่อนแบบธรรมชาตินะครับ ก็มากางเต็นท์ ที่ระเบียงไพรวิวนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ความสุขมากนะครับที่มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็รวมไปถึง เพื่อนๆสมัยเรียนด้วย ขอบคุณนะครับ สถานที่เที่ยวนะครับที่นี่นะครับ ระเบียงไพรวิวนะฮะทำให้ผมได้มาสัมผัสธรรมชาติอย่างที่แท้จริงนะครับกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube LAMOO Channel ด้วยนะครับ และใน อี พี หน้านะครับ พวกผมจะพาคุณไปเที่ยวไหนนะครับ รอติดตามดูแล้วกัน สวัสดีครับ